เตลปัตตชาดกเรื่อง การรักษาจิตเหมือนการรักษาภาชนะน้ำมัน พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นโอรสองค์ที่หนึ่งร้อย องค์สุดท้องของพระเจ้าพรหมทัต ได้ยึดมั่นในคำสอนของพระปัจเจกพุทธเจ้า ด้วยการฝึกสติตามรักษาจิตเสมอ พระองค์จึงไม่หลงอุบายนางยักษ์ที่แสดงสิ่งสวยงามข้างทางให้หลงไหล ได้เสด็จผ่านไปด้วยความปลอดภัย และได้ครองเมืองตักกศิลา อาศัยเหตุนั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า บุคคลพึงตามรักษาจิตของตนด้วยสติให้ดี เหมือนบุคคลประคับประคองภาชนะน้ำมันที่เต็มเปี่ยมไม่ให้หก เมื่อทำได้อย่างนั้น เขาย่อมไปสู่ทิศที่ไม่เคยไปได้ตามปรารถนา พระไตรปิฎกแก่นธรรม เล่มสี่ ข้อหก หน้าห้าหนึ่งเจ็ด